สวัสดีครับ ผมชื่อกฤษกรยามณีนะครับ ก็คือเป็น CEO ของ Banala Life นะครับ คือในจุดเริ่มต้นเลยผลิตภัณฑ์ตัวแรกบริษัทแรกที่ได้ทำนะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากนำความรู้ที่รู้ตรงนี้ออกสู่เขาเรียกว่าสาธารณชนให้ช่วยชีวิตผู้คนให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
หลังจากนั้นช่วงนั้นก็จริง ๆ ก่อนที่จะมาเป็น Banala ก็คือช่วงนั้นนอนไม่หลับ คือนอนไม่หลับเองเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็นอนนอนอยู่คืนนึงมีนาฬิกาเป็นนาฬิกาปลุกอะครับ
อืม ครับ
นาฬิกาปลุกอยู่ที่หัวเตียง
ครับ
มันจะมีไฟเวลาเรามีเสียงตบมือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคืนนั้นเลยแหละ นึกชื่อเลยบานาล่าเพราะว่าเพิ่งไป ทิเบตมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
บานาล่าแปลว่าทำให้สงบ
อา
ประมาณว่าทำให้ ผ่อนคลายนอนหลับอะไรเงี้ยครับก็เลยอ่ะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์แรกที่เรียกว่า
ครับ
Banala Alarm Clock ตัวแรกมันก็คือนาฬิกาปลุกช่วยนอนหลับเครื่องแรกของโลก
นาฬิคือ
Sleep Aid Alarm Clock ทีนี้ Banala Life ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าย่อขนาดลงมาจากตัว Alarm Clock แล้วก็ตัดฟังก์ชัน
อืมๆ
Alarm Clock ออกไป ก็คือจริงๆตัวเทคโนโลยีของมันนะครับ เราจดสิทธิบัตร
อืม
ในชื่อ Sleep Cycle Inducing System ภาษาไทยก็คือการเหนี่ยวนำการนอนหลับด้วยคลื่นเสียง หลักๆของมันคือตัว Sleep Cycle นะครับ ถ้าวงจรการนอนหลับของเราตัวนาฬิกาไอตัว
ครับ
Banala Life เนี่ยมันจะปรับให้วงจรการนอนหลับเราไปสู่ธรรมชาติ ทีเนี้ยการตื่นแล้วมันก็จะอาจจะไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกก็ได้นะ
อ๋อ
คือตัวอุปกรณ์มันจะ ปล่อยคลื่นเสียงที่เป็นคลื่นเสียงที่เรียกว่า isotonic
อื
tone นะครับ
มๆๆๆๆ
ทีเนี้ยมันก็จะมีเทคโนโลยีของเราที่บอกเมื่อกี้ว่า Sleep Cycle Inducing System
อืม
ก็คือการเหนี่ยวนำการนอนหลับด้วยคลื่นเสียง อารมณ์ก็คือเหนี่ยวนำให้เราหลับอ่ะฮะหลับได้ลึกขึ้น
ครับ
หลับได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับเสียงตอบรับดีดีมากๆตัว
งานของลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
Banala Life ครับ เราเรียกว่าเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น
อืม
ทีเนี้ยตั้งแต่ตอนต่างประเทศใน Kickstarter เลยรีวิวดีมากๆครับก็คือมีถึงขนาดบอกว่าเอ้ยเปลี่ยนชีวิตฉันไปเลยอะไรเงี้ยครับ it changed my life อะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยครับ
ครับ เฮ้ย
ก็คือเรารู้สึกดีนะเราทำสินค้าขึ้นมาแล้วรู้สึกคนเขาช่วยให้เขาใช้ชีวิตได้ดีขึ้นส่วนนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว
อาๆ ครับๆมีชีวิตที่ดีขึ้น
Alarm Clock ก็คือจะเป็นจริงๆเป็นลำโพงบลูทูธได้ด้วยก็คือต่อกับเขาเรียก Smart Device ต่างๆนะไม่จำเป็นว่าต้องโทรศัพท์มือถือจะเป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปอะไรต่างๆ
อาๆๆ ครับๆไง
แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปในชื่อบลูทูธและ Banala Lite แล้วก็ฟังเพลงได้ปกติ ถ้าหากว่ามีสมมุติมีโทรศัพท์มีสายเข้าก็สามารถกดรับโทรศัพท์ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับเป็น
อ๋อ
hands free เป็น hands free ไปด้วยอะไรเงี้ยครับ